Here in Thailand, the land of the free.
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยขับเคลื่อนโครงการ 365 วันมหัศจรรย์เมืองไทยเที่ยวได้ทุกวันภายใต้แนวคิดหลักที่ว่าเที่ยวได้ทุกวันมหัศจรรย์ทั้งปีเดินหน้าพลิกฟื้นภาคอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยทั้งระบบโดยมุ่งส่งเสริมตลาดในประเทศหรือไทยเที่ยวไทยเป็นสำคัญและสัปดาห์นี้เรายังอยู่กันที่เมืองอู่ข้าวอู่น้ำเมืองยุทธหัตถีเมืองขุนช้างขุนแผนและเมืองมังกรยักษ์สุดอลังการที่จังหวัดสุพรรณบุรีครับ
Here in Thailand, the land of the free, from mountains to seas for
แหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดสุพรรณบุรีนั้นมีหลากหลายแต่สถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งที่กฤษณะทัวร์ยกล้อขอแนะนำเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่มีอายุเก่าแก่กว่า 1,000 ปีที่ต้องขอกระซิบกันหน่อยละครับว่าสายมูต้องห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงที่นี่วัดป่าเลไลวรวิหารจังหวัดสุพรรณบุรีสถานที่ประดิษฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของพี่น้องชาวสุพรรณมาหลายชั่วอายุคนนั่นก็คือหลวงพ่อโตปางป่าเลไลซึ่งปัจจุบันอยู่ระหว่างการบูรณะปฏิสังขรณ์และกำลังปรับปรุงอารยสถาปัตย์เพื่อการเข้าถึงได้โดยสะดวกและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นสำหรับคนทุกกลุ่มวัยและทุกสภาพร่างกายเตรียมพร้อมรองรับสังคมผู้สูงวัยส่งเสริมการท่องเที่ยวไทยเพื่อคนทั้งมวลครับ
เราได้ตระหนักค่ะว่าในปัจจุบันนี้มีนักท่องเที่ยวที่มีอยู่หลายรูปแบบ โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวที่มีเป็นกลุ่มสูงวัย แล้วก็กลุ่มที่มาเป็นมนุษย์ล้อนะคะ เพื่อเราจะได้มีการปรับปรุง แล้วก็ทำให้การท่องเที่ยวตรงนี้ค่ะ สามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้ในทุกกลุ่มทุกวัยสำหรับจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ เราก็มีสถานที่ท่องเที่ยวหลายแห่ง ที่เราสามารถจะรองรับนักท่องเที่ยวที่เป็นมนุษย์ล้อ หรือเป็นนักท่องเที่ยวที่เรียกว่าเป็นกลุ่มสูงวัยได้นะคะ พร้อมทั้งทำกิจกรรมหลาย ๆ อย่าง อาทิเช่น ที่นี่ค่ะวัดป่าเลไลนะคะ มีพื้นที่ที่สามารถจะรองรับ แล้วก็มี slope สำหรับที่จะรองรับนักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวได้ นอกจากนั้นจังหวัดสุพรรณบุรีอ่างทองก็ยังมีวัด แล้วก็มีโรงแรม มีร้านอาหารที่สามารถจะรองรับนักท่องเที่ยวที่มาเป็นกลุ่มมาเป็นหลาย generation หรือว่าจะเป็นกลุ่มมนุษย์ล้อ เราก็ยังสามารถจะรองรับได้
And rise to the sky. Oh, nature and wonderful
นอกจากหลวงพ่อโตปางป่าเลไลที่มีผู้คนเดินทางมากราบไหว้ขอพรกันอย่างไม่ขาดสายแล้วที่บริเวณด้านหลังพระวิหารที่ประดิษฐานหลวงพ่อโตก็ยังมีศาลาเล็กๆซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปอีกองค์หนึ่งที่มีนามว่าหลวงพ่อดำที่ชาวสุพรรณให้ความเคารพศรัทธาและเดินทางมากราบไหว้ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลกันเป็นประจำครับ
Begun, reach for the sun and rise to the
วัดป่าเลไลวรวิหารแห่งนี้ยังมีความเกี่ยวข้องกับวรรณคดีชื่อดังขุนช้างขุนแผนโดยรอบๆวิหารหลวงพ่อโตวัดป่าเลไลจะมีภาพเขียนจิตรกรรมฝาผนังที่บอกเล่าเรื่องราวในวรรณคดีขุนช้างขุนแผนอย่างสวยงามล้ำค่าและเข้มขลังอลังการครับ
สิ่งที่เป็นจุดเด่นก็คือว่าความสามารถในการลงลายเขียนที่ออกมาแล้วเนี่ยนะด้านข้างตรงกรอบนั้นเนี่ยมีความวิจิตรพิสดารตามตำราของช่างเขียนเดิมนะฮะแต่เนื้อหาภายในนั้นเนี่ย
โอ้โหนี่
โดยศิลปินพื้นที่ก็จะวาดเรื่องขุนช้างขุนแผนเล่าให้เราฟัง ทางวัดมีดำริในเรื่องการเอากระจกปิดให้หมด เพื่อจะให้คุ้มครองไม่ให้ภาพเขียนเนี่ยโดนความชื้นโดนสิ่งอื่นๆมาขูดขีดก่อให้เกิดร่องรอยได้ แล้วก็วิธีการลงสีเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามีความเป็นรุ่นใหม่ ผมอยากจะชี้ให้เห็นนะว่าอย่างเงี้ยเวลาเขาลงกรอบเนี่ยเขาจะเขียนเสียนทอง แล้วก็มีวิชาครูรุ่นเก่าติดมาด้วยเรียบร้อยนะแล้วก็มีใส่ภาพรุ่นใหม่ๆตามเข้าไป
อ๋อ
แล้วแต่ละกรอบแต่ละกรอบสังเกตดูจะไม่เหมือนกัน
อ๋อมันประยุกต์นะร่วมสมัยนะ
เห็นไหมฮะ ไม่เหมือนกัน ตัวกรอบไม่ต้องเล่าเรื่อง แต่ดังนั้นตัวกรอบจึงดึงเอาวิชาครูดั้งเดิมเนี่ยมาใส่ไว้ให้ได้เยอะเลย
อืม ช่วย อืม
เพราะต้องถือว่างานเขียนลายทองของเขาตรงนี้ละเอียดนะฮะละเอียดมาก
อืม
เมื่อมีผู้คนประชาชนนะครับทั้งในและต่างประเทศเข้ามาท่องเที่ยวในสุพรรณเนี่ยเศรษฐกิจของเมืองสุพรรณมันก็จะดีขึ้นนะครับการท่องเที่ยวแบบพักค้าง การท่องเที่ยวแบบ wellness นะครับซึ่งในสุพรรณบุรีเนี่ยมีทั้งรีสอร์ทโรงแรมที่พักร้านอาหารที่สามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้นะครับเป็นจำนวนมากนะครับก็อยากเชิญชวนให้ท่านผู้ชมนะครับมาเที่ยวชมสุพรรณบุรี สามารถมาท่องเที่ยวพักค้างมาแบบครอบครัวแบบกรุ๊ปทัวร์นะครับได้ค่าใช้จ่ายไม่แพงเดินทางใกล้นะครับก็ขอเชิญชวนนะครับ
Here comes the light that will shine
นี่แหละครับ จังหวัดสุพรรณบุรี เมืองแห่งศิลปะวัฒนธรรมล้ำค่า ที่กำลังเดินหน้าสู่ความเป็นเมืองท่องเที่ยว เพื่อคนทั้งมวลครับ
In the place where dreams have begun, reach for the sun and rise to the sky.